ตอนที่เราทานข้าวด้วยกันมีพี่น้องคนหนึ่งถามผมเรื่องอาณาจักร อีกทีนะครับ อาณาจักรสวรรค์ คือช่วงที่พระเยซูจะเสด็จมาครอบครองโลกนี้เป็นเวลาพันปี ภายในเวลา 1,000 ปี <coughs> สมมุติว่าวันนี้เริ่มเป็นวันแรกของยุคพันปีเนาะเอาแบบนี้ดีไหม สมมุตินะครับสมมุติ วันนี้เป็นวันแรกของยุคพันปีพระเยซูเป็นกษัตริย์ครอบครองทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ถามว่าผู้ปกครอง ผู้ครอบครองกษัตริย์เจ้าบ้านเจ้าเมือง นายกเป็นใคร เป็นพวกเราผู้ชนะเอเมน นะครับ แล้วพี่น้องคนนี้ก็ถามผมว่าแล้วพวกเราปกครองใคร <laughs> เพราะว่าคนที่เชื่อ ที่ไม่มีจิตใจใหม่ แล้วเขาไปอยู่เกเฮนาหมดเราจะไปปกครองใคร ก็คนที่ไม่เชื่อที่ยังไม่ตายไง สมมุติว่านะครับพ่อค้าแม่ค้าคนที่ขับแท็กซี่ ราษฎรนะครับคือประชาชนประชากรโลกเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็อยู่ต่อ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วเขาก็จะต้องเคารพ พระเยซู นับพระองค์เป็นกษัตริย์นะครับ คือไม่มีกษัตริย์ไหนอีกแล้วแล้วก็ไม่มีนายกไม่มีประธานาธิบดีไม่มีโดนัลด์ทรัมป์ไม่มีโอบามาไม่มีใครอีกแล้ว ครับก็คือพวกเรานี่แหละนะครับแล้ว ทีนี้ อยู่ในอาณาจักรนะครับมีบางคน ที่ไม่มีผลงานอะไรสมมุติว่านะครับกำลังฝึกมานาที่ซ่อนไว้อยู่ฝึกชีวิตปรากฏว่าวันนี้ตาย ยังไม่สุกงอมพระเจ้าก็ให้สุกงอมวันเดียว แล้วพอเข้าไปในอาณาจักรมีตำแหน่งไหมไม่มี ก็แค่เป็นประชากรแต่ก็ยังดีที่ได้เข้าไปในอาณาจักรก็ยังดีนะเนาะ ครับไม่ต้องทนทุกข์เป็นเวลาพันปีอยู่ในเกเฮนา นะครับส่วนเกเฮนาก็คืออย่างที่ผมพูดนะครับก็คือสำหรับคริสเตียนที่ไม่สุกงอมไม่เติบโตไม่พบมานาที่ซ่อนไว้ นะครับคำว่าพบมานาที่ซ่อนไว้เนี่ยมันมีความหมายที่ลึกก็คือ คนที่ถูกเปิดตาจริงๆหลายคนจำได้ไหมครับเมื่อเช้าที่เราพูดกันหลายคนมารับบทเรียนเรื่องการยกโทษบาปว้าวมันดีจังเลยพระเจ้ายกโทษให้เรารอดแล้วรอดเลยว้าวไม่ต้องกลัวอีกว่าจะไปตกนรกโอ้ดีจัง แล้วพบคำสอนมากมายครับก็เอามาใช้ก็ได้ผลแต่ปรากฏว่าเรื่องอาณาจักรเนี่ยยังสับสนอยู่เรื่องพระคริสต์ทำแทนก็ยังสับสนอยู่เรื่องการฝึกการตายการนับเนี่ยไม่ยอมนับ คือไม่รับทั้งหมดนะครับก็คือตายังไม่ถูกเปิดจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องเหล่านี้ก็พลาด นะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าอาณาจักร
อีกนิดนึงค่ะแล้วคนที่ไม่เป็นคริสเตียนที่จะอยู่ใน พันปีเนี่ยมีโอกาสกลับใจไหมคะ
มีโอกาสกลับใจไหมมีนะครับคือในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในอาณาจักรพันปีคนที่ไม่เชื่อนะครับก็เคารพรักพระเยซูคนไหนนะครับที่สวามิภักดิ์จงรักภักดีแล้วก็นำเครื่องบรรณาการไปถวายแด่พระเยซูที่นครเยรูซาเล็มนะครับเขาเหล่านี้นะครับก็ได้รับการคือพระเยซูก็ดูแลเขาก็รักเขาก็นำเขามาถึงความรอด แต่มีหลายคนใช่ไหม ถามจริงๆเราเป็นคนไทยเนาะ มีใครสนใจบ้านเมืองไหมนายกรัฐมนตรีการครอบครองการปกครองบางคนไม่แคร์นะ ขอทำไร่ทำนาดีกว่าไม่สนบ้านสนเมืองไม่สนใจใคร นะครับไม่เคยเข้าทำเนียบรัฐบาลไม่เคยไปหาไปพูดคุยกับนายกกับอะไรแล้วก็ไม่เคยเคารพไม่เคยแคร์เลยบางคนเกลียดซะด้วยซ้ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในยุคพันปีเนี่ยก็มีราษฎรของโลก ที่ไม่สนใจพระเยซู การครอบครองของพระเยซูอยู่ตรงนั้นก็จริงมีเยรูซาเล็มใหม่ก็จริงนะครับมีพระวิหารมีการเป็นอยู่ที่ดีในโลกนี้ก็จริงแต่หลายคนนะครับไม่แคร์ไม่สนใจสุดท้ายคนเหล่านี้จำได้ไหมเมื่อซาตานถูกปล่อยออกมายุคพันปีผ่านพ้นไปพันปีหมดกำหนดนะครับ แล้วซาตานก็มาล่อลวงหลายคนให้หลง ไปต่อสู้กับพระเยซูจำได้นะครับ
ใช่
ใช่อยู่ที่โกกและมาโกกนั่นแหละ
ใช่
ครับแล้วหลังจากนั้นก็คนเหล่านี้ก็ไม่ได้รอด และคนที่จงรักภักดีสวามิภักดิ์ต่อพระเยซูเคารพรักพระเยซูไปถวายเครื่องบรรณาการแด่พระเยซูตอนยุคพันปีพระเยซูก็อวยพรและตอนที่ถึงเวลาของ ฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่เขาก็ได้รอด ครับ
อาจารย์บุคคลในแดนมรณากลับใจได้ไหมครับ
อันไหนครับ
บุคคลในแดนมรณากลับใจได้ไหม
บุคคลในแดนมรณากลับใจได้ไหมได้ บุคคลในแดนมรณาเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้ยินเรื่องข่าวประเสริฐเขามีโอกาสกลับใจและรอดได้ แต่ใครนะครับ
ถ้าไม่บอก
ที่ได้ยินข่าวประเสริฐในโลกนี้และตายไปนะครับเขาไม่มีโอกาสได้รอด
ได้ยินแล้ว
เพราะว่าได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วปฏิเสธแล้วในโลก
และปฏิเสธแล้วแต่การปฏิเสธนั้นก็คือการปฏิเสธที่ปฏิเสธด้วยความเต็มใจด้วยความพอใจด้วยความเข้าใจ คือมีคนมาบอกเรื่องพระเยซูพระเยซูช่วยให้เราได้รอดการตายบนกางเขนของพระเยซูเนี่ยพระโลหิตของพระเยซูจ่ายหนี้บาปเราถ้าเราเชื่อเราได้รอดเขาเข้าใจเขาฟังแล้วเข้าใจเขาบอกว่าไม่เอา ไม่รับ ไม่เชื่อ อันนี้คือการปฏิเสธที่แท้จริงแต่บางคนนะครับพ่อค้าแม่ขายมีคนมาบอกเชื่อพระเยซูสิรอดนะไปสวรรค์นะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ทำมาหากินไม่มีเวลาศาสนาไปที่อื่น คนนี้เขามีโอกาสได้รอดมี เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้ฟังเขาไม่ได้เข้าใจ สมเหตุสมผลไหมครับ นะฮะ พระเจ้าไม่ได้ใจดำพระเจ้าไม่ได้บอกว่าเอาไปพูดกับเขาครั้งเดียวแล้วเขาไม่ได้เข้าใจเขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วอยู่ดีๆคือไม่ให้เขารอดโอ้พระเจ้าจะใจดำขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
การเรียกแต่ละครั้งเนี่ย ผมก็ถูกเรียกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆหลายครั้งถูกเรียกตั้งหลายครั้งแต่เราปฏิเสธหลายครั้ง
ครับ ใช่ พระเจ้าเรียกเราพระเจ้าประกาศพระเจ้านำเราช่วยเราเนี่ยหลายครั้งเหลือเกินใช่ไหมก่อนที่เราจะมาเชื่อบางคนเนี่ยเป็นร้อยๆครั้งเลยสุดท้ายโอเคยอมมาเป็นคริสเตียน นะครับพระเจ้าตื้อเรานะพระเจ้าตื้อพระเจ้าต้องการช่วยเราพระเจ้ารักเรามากๆเลยคนที่รักคนอื่นเนี่ยจะทำยังไงก็ต้องตื้อสิใช่ไหม เหมือนเรานั่นแหละ ที่รักแฟนเรารักสามีภรรยาเราเมื่อก่อนใช่ไหมเราอยากได้เขาเราทำไงก็ตื้อเอา
นะ ลาซารัสกับเศรษฐีน่ะ อยู่ใกล้กันขนาดไหน
อยู่ใกล้ไกลกันขนาดไหนเราไม่ทราบว่าระยะห่าง
แต่ทำไมเศรษฐีมองเห็นลาซารัสอ่ะ
อยู่ไกลก็มองเห็นได้
เอ้า
ครับ อยู่ที่นี่เรามองเห็นที่ไหนบ้างไกลๆเลย ขอบฟ้าเลยใช่ไหม <laughs> แต่ <coughs> คืออยู่ใต้โลกนะครับถามว่าแดนมรณาอยู่ที่ไหนเราจำกันได้ไหมใครดูคลิป
ใต้โลกแกนกลาง
อยู่ใต้โลกทำไมความเชื่อของเราไม่เหมือนความเชื่อของคนอื่น คนอื่นนะครับบอกว่าแดนมรณาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นดาวสักดวงหนึ่งหรือว่าเป็นเมืองวิญญาณ อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เรารู้ว่าอยู่ข้างล่างเพราะว่าอะไร จำได้ไหมหมอผีเรียกซามูเอล แล้วซามูเอลก็ลงมาหรือขึ้นมา
ขึ้นมา
เห็นไหมครับพระคัมภีร์1ซามูเอลนะครับบทที่15นะครับบอกว่าซามูเอลก็ขึ้นมา ท่านก็เลยถามว่าเรียกเราขึ้นมาทำไม แสดงว่าขึ้นมาก็คืออยู่ใต้โลก
เอเมน
และยังไม่พอเหตุผลนี้มันยังไม่พอไม่เพียงพอเราต้องการเพิ่มนะครับขอข้อมูลเพิ่มอีกก็คือพระเยซูตรัสครั้งหนึ่ง บอกว่า โยนาอยู่ในท้องปลามหึมา3 วัน 3 คืนฉันใดบุตรมนุษย์คือใคร โอเคบุตรมนุษย์ก็จะอยู่ในท้องอยู่ในหัวใจ ภาษาอังกฤษก็คือ center of the earth center of the earth ก็คือจุดใจกลางจุดศูนย์กลางของแผ่นดินโลก เรารู้เลย แดนมรณานะครับเมืองวิญญาณนะครับเมืองบรมสุขเกษมนะฮะอยู่ใต้โลกอยู่จุดใจกลางเลยนะครับ แต่ถ้าฝ่ายตาฝ่ายร่างกายเราจะมองเห็นว่าทุกวันนี้วิทยาศาสตร์เขาค้นพบว่าอะไรคืออยู่ตรงกลาง
ลาวา
ลาวา นะครับก็คือบึงทะเลไฟหรือว่าเป็นก้อนไฟใหญ่ๆที่มันลุกไหม้อยู่ไม่มีดับนะฮะแต่ฝ่ายวิญญาณมันคือแดนมรณา แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันแต่กระโดดข้ามไม่ได้ไม่ถึงไปไม่ถึงครับ แต่มองเห็น ครับ เพราะว่าเศรษฐีกับลาซารัสคุยกันอยู่ ใช่ ไม่ใช่คุยกันเศรษฐีคุยกับอับราฮัมใช่ไหม
ใช่
โอเค
ลาซารัสคุยกับอับราฮัม
โอเค ไม่เศรษฐีคุยกับ
เศรษฐีมองเห็นลาซารัสคุยกับอับราฮัมอยู่อับราฮัม
ไม่นะผมว่า
โลกใช่ไหมครับ
ไม่เศรษฐีคุยกับอับราฮัมเศรษฐีบอกว่าข
ใช่
อให้อับราฮัมช่วยส่งคนไป ลาซารัสไม่ได้คุยลาซารัสยืนมองเฉยๆเลย
อยู่ข้างล่างกันแต่อยู่เหนือข้างบนเนี่ยเป็นปีกกั้น
<laughs> ทำอะไรกันอยู่เอาคุยกันไป ใช่ไหมครับใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนี้
โอเค
ปีกกั้น
พระเยซูพระองค์เป็นบุตรมนุษย์ใช่ไหมคะตอนที่พระองค์อยู่มาที่ พันปีพระองค์ครอบครองอยู่ในฐานะบุตรมนุษย์ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ในฐานะของบุตรมนุษย์ เป็นบุตรดาวิด ผู้ชายคนหนึ่ง แล้วพระเยซูทำงานในโลกนี้ในฐานะของบุตรมนุษย์ แล้วพระเยซูก็เป็นบุตรพระเจ้าด้วย เป็นพระเจ้าและเป็นบุตรมนุษย์ในเวลาเดียวกันนะครับแล้วเมื่อพระเยซูจะเสด็จมาครอบครองโลกนี้ในยุคพันปีเนี่ยก็คือมาในฐานะของบุตรมนุษย์ครับ ทุกคนจะเห็นพระองค์ ผู้ชายคนหนึ่งที่มีรอยนะครับมีรอยตะปูนะฮะแล้วก็มี ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยถ้าพระองค์อยู่ในยุคพันปีแล้วเปิดดูดูสิจับดูก็จะเห็น
โอ้
ครับ
โอ้เลย
เป็นผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละ ที่เราเห็นแล้วในผู้ชายคนนี้ก็มีพระบุตรพระบิดาพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ข้างในนั่งอยู่ที่พระบัลลังก์พระบัลลังก์ก็คือเห็นพระเยซูนั่งอยู่ ไม่ได้เห็นพระบิดานะเพราะว่าพระบิดาไม่มีตัวตนพระวิญญาณเป็นวิญญาณไม่มีตัวตนไม่มีร่างกาย นะครับทุกวันนี้พระเจ้าสถิตอยู่ในพระเยซูที่เป็นบุตรมนุษย์ที่ประทับอยู่ที่พระบัลลังก์ที่สวรรค์ นะครับแล้วในอนาคตนะครับเราจะไม่ได้ขึ้นไปหาพระเจ้าที่สวรรค์นะครับบนสวรรค์คือสวรรค์จะลงมาหาเราเอง <laughs> ข้าพเจ้าเห็นนครเยรูซาเล็มใหม่ลอยลงมาครับ
สวรรค์เกิด อาจารย์คะ
ครับผม
คนที่แบบว่าเขามารับเชื่อนะคะ
ครับ
เขามารับเชื่อแล้วทีนี้เราอธิษฐานแล้วให้เขาแล้วอะไรแล้วเนี่ยแต่ทีนี้เขากลับไปเขาก็ไปพุทธเหมือนเดิมอันนี้เขา จะมีปัญหาอะไรกับชีวิตเขาไหมคะ
โอเค หนึ่งนะครับคริสเตียนที่รับเชื่อแล้วนะครับแล้วก็กลับไปเป็นพุทธเหมือนเดิมแสดงว่าเขาไม่ได้เชื่อจริงๆไม่ได้บังเกิดใหม่จริงๆ เขาถึงกลับไปเป็นพุทธแต่อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเขารับเชื่อแล้วกลับใจแล้วเป็นคริสเตียนแล้วบังเกิดใหม่แล้วแต่เขาไปเป็นพุทธเนี่ยเพราะว่าเขาหลง เขาไม่เข้าใจ อีกอย่างเขายังสับสนในความเชื่อหรือว่าคิดว่าเป็นศาสนาเขาอาจจะบังเกิดใหม่แล้วแต่เขาไปเป็นพุทธแต่นะครับแต่วันหนึ่ง พระเจ้าจะต้องดึงเข้ามา จะต้องเรียกเข้ามาจะต้องนำเข้ามาถึงพระเจ้าให้ได้สุดท้ายก็ออกจากพุทธแล้วก็กลับมาเป็นคริสเตียนใหม่ นะครับ เราต้องตัดสินที่วันสุดท้ายของชีวิตของคนนั้น ว่าเขาเป็นคริสเตียนไหม เขาเชื่อพระเยซูไหมหรือว่าเขาไปเป็นพุทธแล้วไปเลย คนที่ไปเลยไปเป็นพุทธเลยไปเป็นศาสนาอื่นเลยไม่กลับใจไม่อยู่ในพระเยซูนะครับไม่เชื่ออีกก็คือคนที่ไม่เคยบังเกิดใหม่เลยไม่เคย
แต่อันนี้เขาสองทางนะคะอาจารย์เขายังติดต่อกับหนูอยู่
ครับ อืม
ติดต่อกันแต่ทีนี้ว่าบางทีเขาก็ลงมาในเฟซไปทำบุญ
อืม
แต่หนูก็พยายามส่งอะไรที่เกี่ยวกับ พระเยซูให้เขาก็รับปากอาเมน
ครับครับผมเข้าใจ
แล้วหนูก็เลยสับสนกับเขาอะค่ะ
คริสเตียนบางคนสับสนคริสเตียนบางคนหลงทางคริสเตียนบางคนไม่เข้าใจว่าเชื่อพระเยซูแล้วต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนาอื่นแต่ทุกวันนี้เราก็เห็นใช่ไหมคริสเตียนที่ไปยังเข้าพิธีร่วมศาสนากับศาสนาอื่นๆก็มี เราก็เห็นกันอยู่
แต่ก็สอนเขาหมดแล้วนะคะ
สอนเขาแต่เขายังไปเพราะว่าเขาเกรงใจเพราะว่าเขากลัวพ่อแม่ญาติเขาจะว่าเอาเขาก็ต้องไป
ค่ะ
ถูกสอนมาแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็ยังต้อง คือต้องไปตามทางนั้น แต่เขาบังเกิดใหม่จริงๆก็มีครับ แล้วถามว่าเขารอดไหมรอดนะ แต่เขาจะไม่ได้เข้าในอาณาจักรไม่ได้ครอบครองร่วมกับพระเยซู ครับสรุปง่ายๆเนี่ยเชื่อพระเยซูเท่านั้น วางใจในพระเยซูเท่านั้นรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรารอดแน่นอนจบ แต่ถ้าหากไม่เชื่อฟังนะครับก็จะไม่ได้บำเหน็จรางวัลการได้รับบำเหน็จรางวัลการได้ครอบครองร่วมกับพระเยซูเรียกว่าเข้าในอาณาจักร แล้วก็หนังสือที่พูดถึงเรื่องรับรางวัลเข้าในอาณาจักรก็คือหนังสือมัทธิว ครับ
อยากจะทราบเรื่องทูตสวรรค์ที่แต่ละคนเนี่ยครับ มีหน้าที่ยังไงบ้างครับที่แต่ว่าเราไม่ค่อยพูดถึงกัน
ทูตสวรรค์แต่ละคนนะครับ ดูแลคริสเตียน อยู่บ้านกับเขา บางคนขี้เกียจอยู่บ้านก็อยู่บนหลังคา ก็เดินไปมาถือดาบนะครับก็มีดาบ ดูแลเป็นดาบไฟด้วยนะบางครั้งก็เป็นดาบไฟก็มี เป็นอะไรก็มีแล้วแต่นะครับก็ดูแลบ้านเราอยู่กับเราดูแลคริสเตียน ไม่ให้ผีมารซาตานเข้ามาข้างในหรือไม่ให้ผีมารซาตานทำร้ายเรา หรือเวลาเราขับรถเราไปไหนเราจะเกิดอุบัติเหตุ ทูตสวรรค์ก็ผลักทำให้ไม่เกิด
แม่
ครับเอาแล้วถามว่าทำไมรถชนฉันเมื่อวานนี้ทูตสวรรค์ไม่ดูแลเลย
อนุญาตเลย
คือมันเป็นแบบนี้เอาง่ายๆเรากำลังขับรถอยู่แล้วไปชนปึ้ม รถใครบางคน ตอนนั้นก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับย้อนหลังมาก่อนรีไวล์ขึ้นมา ทูตสวรรค์เห็น ทูตสวรรค์ถามพระบิดาพระบิดาจะทำยังไงให้ข้าพระองค์ช่วยไหมหรือปล่อย พระเจ้าพระบิดานะครับบอกว่าปล่อย
ได้
ปล่อยไปเลย
<laughs>
อนุญาตปล่อย
เรา
ทูตสวรรค์ก็โอเค
เราสามารถคุยกับทูตสวรรค์
<laughs> ก็ชน
ได้
ห้ามคุยกับทูตสวรรค์เด็ดขาดนะครับในพระคัมภีร์บอกว่าห้ามติดต่อทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ติดต่อเราได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ติดต่อทูตสวรรค์
กับพระเจ้าโดยตรง
ติดต่อพระเจ้าโดยตรงเท่านั้นเพราะว่าทุกวันนี้พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณอยู่ในเราในฐานะของพระเยซูคริสต์พระคริสต์เยซู ครับ ไม่จำเป็นต้องคุยกับทูตสวรรค์สบายดีไหมคุณชื่ออะไรมิคาเอลหรืออะไร ทานข้าวหรือยังมาทานด้วยกันหน่อยไหม นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละเสียเวลามานี่หน่อย มาเดี๋ยวนวดให้อ่ะ ไม่ครับทูตสวรรค์มีหน้าที่ดูแลทูตสวรรค์มีหน้าที่ติดตามเราบันทึกความดีชั่วของเราในแต่ละวัน ครับแล้วก็ช่วยเราแล้วก็ปล่อยให้เราถูกตีสอน ครับ
อาจารย์ครับคือ
เดี๋ยว เหตุการณ์ที่เรากำลังชนรถกับ รถของเราชนรถใครบางคนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เร็วมากใช่ไหมปุ้ม แต่ทูตสวรรค์คุยกับพระเจ้าเนี่ยคุยเร็วนะเอาพระเจ้าก็บอกโอเค นะก็คือชนเลย คือภายในเวลาสั้นๆพระเจ้าคุยกันกับทูตสวรรค์เนี่ยเร็วมากแล้วก็ปล่อยให้ชน ครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวให้เขา slow motion ก่อนรถขี่ไปนะครับแล้วก็บอกว่า ให้ชนไหมหรือไม่ต้องพระเจ้าก็บอกว่าปล่อยให้ชนไม่ใช่แบบนั้น ครับแล้วก็ตุ้มเลยอันนั้นไม่ถูกคือเหตุการณ์มันเร็วมากพระเจ้าคุยกับทูตสวรรค์คือคอมพิวเตอร์ยังเร็วเท่าพระเจ้าไม่ได้ นะอย่าคิดว่าพระเจ้าคุยกันแบบมนุษย์คุยกันกับทูตสวรรค์หรือพระวิญญาณหรืออะไรไม่นะโลกฝ่ายวิญญาณเนี่ยจิต จำได้ไหมเปาโลขึ้นไปบนสวรรค์แล้วเปาโลบอกว่า ไม่อนุญาตให้ใช้คำพูด อยู่บนสวรรค์นะครับไม่ได้พูดกันนะไม่ได้คุยกันนะ สมมุติว่าทูตสวรรค์ A เจอทูตสวรรค์ B ทูตสวรรค์ A มองหน้าทูตสวรรค์ B ปุ๊บ
เข้าใจ
ทูตสวรรค์ B เข้าใจแล้ว ทูตสวรรค์ A ก็ แค่นั้นแค่ใช้จิตนะครับจิตสื่อสาร นะฮะ ทุกวันนี้จิตเนี่ยถูก ปิดกั้น ไม่ให้ทำงาน 100% จิตมนุษย์นะครับ ถูกปิดกั้น สมองมนุษย์นะครับก็ถูกปิดกั้น สมองมนุษย์ตายไปแล้ว 80-90% ตั้งแต่เราเกิดเลยนะ พอเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยสมองเนี่ยตายไปแล้ว 80-90% เราใช้ได้ทุกวันนี้เราใช้สมองนะครับ ทำงานได้แค่เฉพาะ 10 20% 5% บางคนมีสมองเปอร์เซ็นต์เดียวเคยเห็นไหม คุณชื่ออะไร แค่ 1% หรือ 0.5% แล้วบางคนที่ฉลาดมากๆเนี่ยคือเขามีพริบไหวเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวฉลาดก็คือมี 10 15 20% คนที่มีสมองมี IQ 20% จะเรารู้ไหมใคร แอลเบิร์ต ครับแอลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ เป็น ชาวยิวเป็นคนยิวนะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดนะครับ โอเคมีอะไรถามอีกไหมครับก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะฮะข้อถามข้อที่30แล้ว มีไหมครับเกี่ยวกับเรื่องพันปี หรือเรื่องอื่นก็ได้ไม่เป็นไร
อาจารย์เมื่อกี้ที่บอกว่า รับเชื่อคริสเตียนแล้วยังออกไปพระพุทธเนี่ยออกไปทางพุทธเนี่ย ไหนว่าติดกาวตาช้างนั้นไม่ออกไปได้ไง
อ๋อ คือสำหรับพระเจ้านะครับอ๋อแน่นอนคนที่ยังไปเป็นพุทธเนี่ยพระวิญญาณก็ติดกับเขาเป็นกาวกาช้างก็ไปกับเขา เขาจะไปเป็นพุทธเขาจะเข้าวัดเขาจะไปไหนแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไปกับเขาก็อยู่กับเขาก็เป็นหนึ่งเดียวกับเขา
ไปด้วย
ก็ดูอยู่นั่นแหละ ดูอ่ะทำไปอ่ะเอาลงไปอ่ะ ทูตสวรรค์ก็ไม่หนีไปไหนก็อยู่กับเขาเป็นหนึ่งเดียวกับเขานะครับแล้วอย่าลืมนะไม่ใช่แค่ว่าพระวิญญาณจะทำแบบนั้นกับเขาตลอดไปไม่ พอได้โอกาสพระเจ้าก็ฉวยโอกาสนำเขากลับมา ดึงเข้ามาใช้คนนะครับไปดึงอย่าเข้าวัดอย่าไปพุทธกลับมาหาพระเยซูเร็วๆเธอเป็นคริสเตียนเธอเป็นบุตรพระเจ้านะเห็นไหมมีคนแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ครับ
เพราะว่าหลงหายไป10 ปีแล้วพระเจ้าก็นำกลับมา
อ๋อใช่ไหม เนี่ยไป10 ปีพระเจ้าก็นำกลับมาครับ นี่แหละ คือเราอย่าแปลกใจคนที่ไปเลยเชื่อแล้วก็อยู่ดีๆก็ไปนะครับไปเลยนะครับก็คือคนนั้นไม่เคยบังเกิดใหม่จริงๆคนที่บังเกิดใหม่จริงๆเนี่ยมีพระวิญญาณนะครับที่คอยกระตุ้นที่คอยนำที่คอยแบบคือจะต้องมีช่วงเวลาสักเวลาใดเวลาหนึ่งที่พระวิญญาณชนะใจเขาแล้วนำเข้ามากลับมาได้ นะครับ เอเมน มีคำถามอีกไหมครับ โอเคข้อที่